นิยายเสียง เรื่อง สันปันน้ำ นิยายเรื่องนี้ต่อจากเรื่อง ตามล่าหาเพื่อน ตอนที่หนึ่ง ที่โรงพยาบาลแม่ฮ่องสอน ในห้องผู้ป่วย มีชายร่างหนึ่งนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงผู้ป่วย ข้อมือด้านขวาของเขา มีกุญแจมือ ตำรวจล็อกข้อมือของเขาไว้ ติดกับราวข้างเตียง และข้างตัวของเขาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนเฝ้าอยู่หนึ่งนาย หน้าห้องของเขาก็มีตำรวจเฝ้าอยู่หนึ่งนาย ขณะเดียวกันมีนายตำรวจเข้ามาพูดคุยกับชายผู้นั้นว่า ดวงคุณแข็งมากนะครับ ขนาดเอาปืนยิงตัวเอง แต่กระสุนก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ แค่ระเบิด แต่เข้าไปในหัวของคุณนิดเดียวเองนะคุณราเชน ใช่แล้ว ชายผู้ที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย แล้วมีกุญแจมือล็อกข้อมือของเขา ติดอยู่กับเตียงผู้ป่วย ราเชนนอนมองเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คุยอยู่กับเขา แต่เขาไม่ได้ตอบอะไร เขาคิดในใจอยู่ว่า เรารอดมาได้อย่างไร เท่าที่ราเชนจำได้ เขาคุยอยู่กับชายยัน นายตำรวจหนุ่ม เรื่องที่ว่า เขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเพื่อนของเขา ชายยันบอกให้ตัวเขาเองมอบตัวกับตำรวจ เพื่อที่จะได้สืบ ว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเพื่อนของเขาทั้งสี่คน ก็ให้มาช่วยตำรวจสืบหา แต่ราเชนรู้ดีว่าเขาเป็นคนฆ่ายกครัวของคันชิต ทั้งสี่ศพ ยังไงเขาก็ไม่รอดติดคุกเป็นแน่แท้ เขาเลยตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวตาย แต่ทำไมเขาถึงมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลได้ จริงๆเขาต้องตายแล้วสิ ในเมื่อเขาใช้ปืนยิงหัวตัวเอง แล้วเขาได้ยินเสียงปืนระเบิดดังปั้ง ความจริงกระสุนต้องเจาะเข้าไปในหัวของเขาแล้ว และเขาก็ต้องตายไปแล้วสิ เขามาคิดได้จากคำพูดของนายตำรวจที่อยู่ข้างเตียงของเขาว่า ดวงคุณแข็งมากนะคุณราเชน ที่ว่ากระสุนทำงานไม่เต็มที่ ทำให้ลูกปืนเจาะเข้าไปในหัวนิดเดียวเอง อย่างนี้เองกระสุนปืนน่าจะชื้น ทำให้ดินปืนจุดระเบิดได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้ส่งกระสุนออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของมัน กระสุนเลยเจาะเข้าไปในหัวเขาได้นิดเดียว แล้วชัยยันน่าจะนำตัวเขามาส่งโรงพยาบาล และหมอก็น่าจะผ่าเอากระสุนออก โดยไม่ได้ทำลายสมองของเขามากนัก ที่จะทำให้เขาตายได้ ราเชนนอนถอนหายใจว่าทำไมเขาถึงไม่ตาย เขาไม่อยากติดคุก เขาเบื่อชีวิต พอแก้แค้นให้พ่อและแม่ของตัวเองเสร็จแล้ว เขาก็จะตายตามพ่อและแม่ของเขา ที่ตายไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ระหว่างที่นอนคิดอะไรไปเรื่อยอยู่นั้น นายตำรวจที่เข้ามาคุยกับเขา ก็พูดขึ้นว่า คุณราเชน พรุ่งนี้ผมจะนำตัวคุณไปฝากขังกับศาลแล้วนะ เพราะหมออนุญาตให้คุณออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว อ้อ อีกอย่าง มีเพื่อนชาวเขาจะเข้ามาเยี่ยมคุณ คุณจะให้เขาเข้ามาไหม นี่มารออยู่ทุกวัน เป็นเวลาหลายวันแล้วครับ ราเชน คิดในใจ เพื่อนชาวเขา คนไหน ที่ว่ามาหาเขา แล้วเขาก็ตอบไปยังนายตำรวจว่า ให้เข้ามาก็ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นศาลแล้ว ผมก็คงติดคุกยาว เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันแล้วครับ นายตำรวจตอบกลับราเชนไปว่า ได้ครับ แต่ผมให้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมออกไปบอกตำรวจที่อยู่หน้าห้องว่าให้เขาเข้ามาพบคุณได้ แล้วนายตำรวจก็เดินออกไปที่ประตู แล้วพูดคุยกับตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าประตูว่า ให้นำเพื่อนของราเชนเข้ามาพบราเชนได้ ตำรวจที่เฝ้าอยู่ที่หน้าประตู รับคำสั่งจากนายตำรวจที่เดินออกไปบอก แล้วพยักหน้า เรียกชาวเขาที่มารอเยี่ยมราเชน ให้เข้ามา จากนั้นตำรวจผู้นั้นก็ทำการค้นตัวชาวเขาผู้นั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวเขาผู้นั้นส่งของช่วยเหลือราเชนในการหาทางหลบหนี หลังจากค้นตัวโดยละเอียดแล้ว ตำรวจที่เฝ้าหน้าประตู ก็บอกให้ชาวเขาผู้นั้นเข้าไปเยี่ยมราเชนได้ ชาวเขาผู้นั้นพอเดินมาอยู่ข้างเตียงของราเชน ราเชนก็จำได้ทันทีว่าคำแปง เพื่อนชาวเขาที่เขาเคยช่วยเหลือไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วทำไมตอนนี้คำแปงถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ เขารู้ได้อย่างไรว่าเขาโดนจับ และนำมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงราย ราเชนจึงถามไปว่า คำแปง มาได้อย่างไรนี่ รู้ได้อย่างไรว่าฉันอยู่ที่นี่ คำแปงอยู่ศพเมยไม่ใช่เหรอ คำแปงอยู่ศพเมยไม่ใช่เหรอ คำแปงตอบกลับมาว่า ครับ คำแปงอยู่ศพเมย แต่คำแปงได้ยินข่าวตำรวจ เขาตามตัวนายมาเชียงใหม่ ตั้งแต่ตอนนั้น คำแปงก็รีบตามนายมา เพื่อที่จะมาหานาย คำแปงตามไปทั้งเชียงราย ลำพูน จนมารู้ว่านายยิงตัวตายที่แม่ฮ่องสอน คำแปงก็เลยตามมาดูว่า นายยิงตัวตายจริงไหม ราเชนตอบกับคำแปงไปว่า ฉันยิงตัวตายจริงๆนั่นแหละคำแปง แต่กระสุนมันชื้นก็เลยไม่ตาย จริงๆก็น่าจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ไม่ต้องมานั่งติดคุก นี่เพื่อนของฉันก็โดนฆ่าไปหมด ไม่รู้จะทำอย่างไร ตำรวจเขาก็คิดว่า ฉันเป็นคนฆ่าเพื่อนของฉัน จริงๆฉันน่ะ ตั้งใจจะมาหาเพื่อน พอเกิดเรื่องก็ตั้งใจจะไปบอกพวกเขา ให้รู้ไว้ว่า มีคนตามล่าอยู่นะ ให้พวกเขาระวัง แต่ไปถึงที่ไร เพื่อนก็โดนฆ่าตาย ก่อนที่ฉันจะไปถึงแล้ว และตำรวจก็คิดว่าฉันเป็นคนลงมือฆ่า เพราะฉันอยู่ทุกที่ที่มีการฆ่า คำแปงตอบราเชนกลับไปว่า ครับ ผมก็ได้ยินมาแบบนั้น แต่ผมไม่เชื่อหรอกครับ ว่านายจะเป็นคนฆ่าเพื่อน เพราะนายรักเพื่อนของนายมาก แต่ถ้าไอ้คนที่ฆ่าพ่อแม่ของนายนั้น ผมก็รู้ว่านายฆ่าพวกเขาจริง เพราะนายแก้แค้นให้พ่อและแม่ของนาย ราเชนตอบกลับคำแปงไปว่า คนที่ฆ่าพ่อและแม่ของฉันน่ะ ฉันฆ่าไปจริงๆแหละคำแปง แต่พวกเพื่อนๆของฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่า ฉันยืนยันกับคำแปงได้เลย คำแปงตอบกลับไปว่า ครับ ผมเชื่อนาย แล้วนี่นายจะทำอย่างไรต่อครับ ราเชนตอบกลับคำแปงไปว่า ทำอย่างไรไม่ได้แล้วล่ะคำแปง พรุ่งนี้ตำรวจ เขาจะพาฉันไปขึ้นศาล แล้วก็จะฝากขังที่ศาลเลย ฉันไม่น่าจะได้ออกไปไหนแล้ว นี่ที่ได้เจอคำแปงก็ดีใจแล้ว ไม่งั้นชาตินี้อาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ส่วนจะตามหาว่าใครเป็นคนฆ่าเพื่อนของฉัน ก็คงไม่มีโอกาสสืบแล้ว พอติดคุกไปแล้ว ก็ทำอะไรลำบาก คำแปงตอบกลับราเชนไปว่า นายอย่าเพิ่งหมดหวังสิครับ เดี๋ยวคำแปงช่วยสืบ แต่นายต้องออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ยังไงพรุ่งนี้ เดี๋ยวคำแปงไปรอที่ศาลครับ นายอย่าลืมนะครับ นายต้องออกมาให้ได้ ที่เหลือ เดี๋ยวคำแปงช่วยตามสืบให้ครับ แล้วนายตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าประตู แล้วนายตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าประตู ก็เข้ามาบอกชาวเขาผู้นั้น ว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้ว ให้ออกไปได้แล้ว จากนั้นคำแปงก็บอกนายตำรวจผู้นั้นไปว่า ขอกอดราเชนได้ไหม เดี๋ยวจะไม่ได้เจอเขาอีกนาน ถ้าเขาไปติดคุกแล้ว นายตำรวจผู้นั้นลังเลว่าจะเอาอย่างไร แต่เขาก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะเขาค้นตัวชายชาวเขามาอย่างดีแล้ว ไม่น่าจะส่งอะไรให้กับราเชนใช้หลบหนีได้ เขาเลยบอกไปว่าให้รีบๆกอด เดี๋ยวนายเขาจะมาเห็น เขาจะลำบาก จากนั้นคำแปงก็ก้มลงไปกอดราเชน พร้อมทั้งกระซิบที่ข้างหูราเชนว่า นายครับ ผมจะไปรอนายอยู่ที่ประตูด้านหลังศาลนะครับ นายออกมาให้ได้นะครับ ราเชนไม่ได้พูดอะไร ตอบเพียงแค่เอามือตบหลังคำแปงไปสองสามครั้ง เพื่อบอกว่าเขารับรู้คำที่คำแปงบอกไว้แล้ว จากนั้นคำแปงก็ผละออกจากการกอดราเชน และเดินตามตำรวจที่เฝ้าประตูออกจากห้องไป ตำรวจที่เฝ้าประตู ก่อนจะออกจากห้อง หันมามองราเชน ว่ามีอะไรผิดสังเกตบ้างไหม หลังจากที่กอดกับชายชาวเขาแล้ว เมื่อเขามองแล้วว่าไม่มีอะไรผิดสังเกต ตำรวจที่เฝ้าประตู ก็เดินออกไปแล้วปิดประตู จบตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง หลังจากที่คำแปงและตำรวจที่เฝ้าประตูห้อง เดินออกไปแล้ว ราเชนก็นอนคิดถึงคำพูดของคำแปงว่า ที่เขาจะไปรอที่ประตูด้านหลังศาล ทำให้ราเชนคิดหนัก เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม จากเดิมที่ราเชนตั้งใจจะฆ่าตัวตาย นี่ก็ไม่ตาย แล้วพอจะตั้งใจที่จะติดคุก แล้วพอจะตั้งใจที่จะติดคุก ตามคดีที่ตัวเองก่อขึ้นมา ก็มีคำแปงมาบอกให้เขาเตรียมตัวหลบหนีอีก แล้วคำแปงก็น่าจะพาเขาหนีได้ เพราะคำแปงบอกให้เขาไปที่ประตูหลังศาลให้ได้ นี่ก็แปลว่าคำแปงน่าจะเตรียมตัวอะไรเอาไว้แล้ว แต่คำแปงก็ไม่ได้บอกอะไรกับเขามากนัก แค่ให้เขาไปที่ประตูหลังศาลให้ได้ ราเชนนอนคิดอยู่นาน จึงตัดสินใจว่า ในเมื่อตัวเองอยากจะตาย แต่ก็ยังไม่ตาย อุตส่าห์ยิงตัวเองแล้ว กระสุนก็ยังทำงานไม่เต็มที่ ทำให้เขารอดมาได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่อยากให้เขาตาย ในเมื่อไม่อยากให้เขาตาย เขาก็ตั้งใจจะติดคุก ก็มีคำแปงมาบอกให้หนี ราเชนคิดว่า ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ หนีก็หนีวะ แต่เขาจะหนีอย่างไรนี่สิ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ที่จะหนี ระหว่างที่ถูกนำตัวไปขึ้นศาล เพื่อรอคำสั่งศาลต่อว่า จะให้ไปฝากขังไว้ที่ไหน ระหว่างที่พิจารณาคดีนั้น ราเชนนอนคิดจนหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น ราเชนตื่นมา เพราะพยาบาลเข้ามาถอดสายน้ำเกลือ แล้วก็นำข้าวเช้ามาให้กิน ระหว่างที่เขากินอยู่นั้น ราเชนก็คิดขึ้นมาได้ เพราะตอนที่พยาบาลมาถอดสายน้ำเกลือออกให้ พยาบาลยังไม่ได้ถอดเข็มที่เสียบไว้ที่หลังมือของราเชนออก ก็มีนายตำรวจมาเร่งให้พยาบาลออกไป เพราะเขาบอกกับพยาบาลไปว่า ใกล้จะถึงเวลาที่รถมารับนักโทษไปแล้ว ทางนายตำรวจจะให้นักโทษเปลี่ยนชุดด้วย จึงให้พยาบาลรีบออกจากห้อง โดยที่ไม่ทันได้ถอดเข็มน้ำเกลือที่อยู่หลังมือของราเชนออก พอพยาบาลเดินออกไป นายตำรวจก็บอกให้ราเชนรีบกินข้าวให้เสร็จ แล้วก็โยนชุดนักโทษไปให้ราเชน แล้วบอกกับราเชนว่า กินข้าวเสร็จแล้ว คุณเปลี่ยนชุดมาเป็นชุดนักโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปกันเลย ราเชนตอบกลับไปว่า ครับ เดี๋ยวผมจะรีบกินและรีบเปลี่ยนชุดครับ แล้วราเชนก็รีบกินข้าวจนหมดจาน ซึ่งจริงๆตัวเขายังไม่หิวเท่าไหร่มากนัก แต่เขานึกขึ้นมาได้ว่า คำของคำแปงที่บอกให้เขาไปเจอกันที่หลังประตูศาล ทำให้ราเชนรู้ว่าเขาต้องกินให้ตัวเองอิ่มไว้ก่อน ถ้าหนีไปได้ ก็ยังไม่รู้ว่าตอนไหนที่จะได้กินข้าวอีก หรืออาจจะไม่ได้กินข้าวอีกเลยก็ได้ ถ้าหากการหลบหนีนั้นติดพันโดนตำรวจไล่ตามแบบกระชั้นชิด หลังจากที่ราเชนกินข้าวเสร็จแล้วนั้น เขาก็เปลี่ยนชุดจากชุดผู้ป่วยโรงพยาบาลเป็นชุดนักโทษที่ทางตำรวจเอามาให้ แล้วราเชนก็ถอดเข็มน้ำเกลือที่เสียบอยู่ที่มือของเขาออก แล้วไปเหน็บไว้ที่ขอบกางเกงนักโทษที่เขาใส่อยู่ จากนั้นเขาก็เดินไปที่ประตู แล้วก็พูดกับนายตำรวจที่อยู่หน้าห้องว่า ผมเสร็จแล้วครับคุณตำรวจไปกันได้เลย นายตำรวจไม่ได้ตอบอะไร เขาเปิดประตูเข้ามาในห้อง แล้วสั่งให้ลูกน้องอีกคนใส่กุญแจมือให้กับราเชน แล้วก็นำราเชนไปที่รถขนส่งนักโทษทันที โดยไม่ได้มีการค้นตัวอะไรเลย เพราะนายตำรวจคิดว่าราเชนไม่น่าจะเอาของอะไรไปได้ เพราะอยู่โรงพยาบาล และมีตำรวจเฝ้าที่หน้าห้อง และตรวจค้นทุกคนที่จะเข้าไปในห้องที่ราเชนรักษาตัวอยู่ ไม่เว้นแม้แต่หมอ พยาบาล ก็โดนตรวจค้นทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปดูอาการของราเชน ระหว่างที่ตำรวจนำตัวของราเชนไปขึ้นรถขนส่งนักโทษ ราเชนหันไปเห็นคำแปง ยืนอยู่อีกฝั่งของถนน คำแปงพยักหน้าให้ราเชน เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าให้ราเชนเตรียมตัว และไปยังประตูด้านหลังของศาลให้ได้ ราเชนพยักหน้าตอบกลับ เป็นการที่เขารับรู้ในการส่งสัญญาณที่คำแปงส่งมาให้เขา จากนั้นราเชนก็เดินขึ้นไปยังรถขนส่งนักโทษ เพื่อเดินทางไปยังศาล ระหว่างที่เดินทางไปยังศาลนั้น ราเชนนั่งอยู่ในห้องลูกกรงเพียงคนเดียว ผู้คุมและผู้ขับรถนั่งอยู่ด้านหน้า ราเชนชำเลืองมองเห็นว่าทั้งสองคนไม่ได้สนใจอะไรในตอนหลัง ราเชนจึงค่อยๆที่จะดึงเข็มน้ำเกลือที่เขาแอบเอาไว้ในกางเกงออกมา แล้วค่อยๆสอดไปในรูของกุญแจมือ ราเชนพยายามสะเดาะกุญแจมือให้เงียบที่สุด ไม่ให้เกิดเสียงดัง จนผู้คุมสังเกตได้ หลังจากที่ราเชนพยายามอยู่นาน กุญแจมือข้างแรกก็หลุดออกจากข้อมือ แต่ราเชนไม่ปลดมันซะทีเดียว เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ผู้คุมผิดสังเกต เรื่องกุญแจมือของเขา หลังจากที่ปลดกุญแจมือข้างแรกได้แล้ว ราเชนก็ปลดกุญแจมืออีกข้าง ข้างนี้เขาใช้เวลาไม่นานเท่าข้างแรก เพราะราเชนเข้าใจในกลไกของมันแล้ว จึงทำให้เขาปลดได้เร็วขึ้น หลังจากที่ปลดกุญแจมือได้ทั้งสองข้าง ราเชนก็โยนเข็มน้ำเกลือทิ้งไป ไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกต เวลาผู้คุมมาเปิดประตูที่เขาลงจากรถ และราเชนก็ไม่ได้ถอดกุญแจมือออก เขายังคงสวมคาไว้แบบนั้น ทั้งทั้งที่มันไม่ได้ล็อกข้อมือของเขาอยู่แล้วก็ตาม พอรถขนส่งนักโทษเลี้ยวไปยังศาล แล้วก็จอดเพื่อให้ผู้คุมลงไปดำเนินการทางด้านเอกสาร หลังจากที่ดำเนินการเสร็จแล้ว ก็ต้องมาเอาตัวนักโทษ เพื่อที่จะนำไปขังไว้ ที่ห้องข้างๆ ที่อยู่ในศาล เพื่อที่จะรอเวลาขึ้นพิจารณาคดี ผู้คุมที่ไปดำเนินการด้านเอกสาร ส่งตัวนักโทษ เสร็จแล้วก็เดินมายังหลังรถ คุมตัวนักโทษ เขาต้องเอาตัวนักโทษ ไปส่งยังห้องขังของศาล งานของเขาวันนี้ก็จะเสร็จ แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูลูกกรงด้านหลังรถ แล้วบอกให้ราเชนลงจากรถ ไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไร เขาก็เห็นกุญแจมือ ที่อยู่ที่ข้อมือของราเชน หลุดลงไปกองอยู่ที่พื้น ทันทีที่เขาจะตะโกน และหยิบปืนออกมาจากข้างเอวที่เขาพกไว้ติดตัว ตอนนั้นราเชนก็ชกเข้าไปที่คอของผู้คุมคนนั้น ตุบ ไม่มีเสียงร้องออกมาจากปากของผู้คุมคนนั้นอีกเลย มือของเขาที่กำลังจะไปหยิบปืนที่พกอยู่ข้างเอวของเขา ก็เลื่อนมาจับไว้ที่คอ ที่โดนราเชนต่อยอย่างแรง ราเชนเห็นอย่างนั้น ก็รีบดึงปืนออกจากข้างเอว แล้วก็ใช้ปืนฟาดไปที่ท้ายทอยของผู้คุมอย่างแรง ร่างของผู้คุมคนนั้นล่วงลงไปนอน กองอยู่บนพื้น ไม่มีเสียงร้องอะไรออกมาเลย ส่วนราเชนหลังจากที่ตีผู้คุมล้มหมดสติไปแล้ว เขาก็มองมายังหน้ารถ ก็ไม่เห็นคนขับรถนักโทษอยู่แล้ว ราเชนพยายามมองหา ก็เห็นว่าคนขับรถนั้นไปยืนสูบบุหรี่ อยู่ที่ข้างป้อมยามหน้าศาลแล้ว และก็ไม่ได้หันมามอง บริเวณรถขนส่งนักโทษ ราเชนเห็นแบบนั้นแล้ว เขาก็รีบมองมายังด้านหลังของศาล ว่ามีตำรวจประจำอยู่บ้างหรือไม่ จากนั้นราเชนก็ค่อยๆวิ่งไปทางด้านหลังศาล โดยเขาวิ่งไปแอบไป โดยเขาวิ่งไปแอบไป ไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกต เพราะชุดนักโทษที่เขาใส่อยู่นั้น จะออกมาวิ่งแบบนี้ไม่ได้ ทำให้ราเชนต้องระมัดระวังตัว ในการที่จะไปยังประตูด้านหลังของศาล โดยไม่ให้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ศาลคนไหนมาเห็นเข้า ราเชนวิ่งมาได้สักพัก เขาก็เห็นประตูด้านหลังศาล มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมด้วยรถมอเตอร์ไซค์วิบากหนึ่งคัน จอดรออยู่ ราเชนแอบดูอยู่สักพัก จนแน่ใจแล้วว่า คนที่ยืนรอตรงนั้นเป็นคำแปง ราเชนจึงรีบวิ่งไปยังประตูด้านหลังศาลอย่างเร็ว เขาไม่ได้แอบแล้ว เขารีบวิ่งไปให้ถึงคำแปงโดยเร็วที่สุด ขืนชักช้า เขาอาจจะไม่ได้เจอคำแปงอีกเลย จบตอนที่สอง